อักษรย่อมาแล้วเปิดเบาะแสใหม่ดาราสาวปาดแฟนนางเอกดัง ชี้เป็นระดับนางเอก เล่นเอาจับตามองกันแบบตาไม่กะพริบ เมื่อมีข่าวความสัมพันธ์ของคู่รักซุปตาสาวอั้มพัชราภา และแฟนหนุ่มไฮโซพก มีกลิ่นแปลกๆ คล้ายว่าจะมีปัญหากัน จนถึงขั้นเลิกรากันแล้ว แถมยังมีข่าวลืออีกว่ามีมือที่ 3 ที่เป็นดาราสาวมาเกี่ยวข้อง ล่าสุด 4 มกราคม 2566 เต๋าทีวีพูลนักข่าวชื่อดังก็ออกมาเปิดเบาะแสใหม่ของดาราสาว ที่คาดว่าจะเป็นมือที่ 3 ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึ่งครั้งนี้เป็นการบอกใบ้อักษรย่อออกมาตรงๆ โดยระบุว่าใครอีกดาราสาวมอม้า ปาดผู้นางเอกดัง คิดไม่ออกจริง ไปค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่า นึกออกแค่คนเดียว โดยต่อมาเต๋ายังระบุเพิ่มเติมว่าสรุปมอม้าพยางค์เดียวไม่ใช่ดารา แต่เป็นระดับนางเอกจบข่าวค่ะ และใส่แคปชั่นไว้อีกว่า เหตุเกิดจากความเหงาและความหนาวที่พาไป ส่วนดาราสาวมอม้าที่ว่าจะเป็นใคร และจะใช่มือที่ 3 ของนางเอกดังจริงหรือไม่ ก็คงต้องจับตามองกันไว้แล้วล่ะค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ